จะเป็น part แรกของเรา จะลองโซโล่ดูนะครับเราไม่เคย ตามมา STO เนี่ย เราแล้วก็แบนเนี่ย
Battle Royale.
ก็ อาจจะเป็นตาของหลังนะ
Be advised, gas is closing in.
ที่ผมจะมาคน เดียว
Proceed to the safe zone.
เป็น Introduction Part นะ เราจะมาดูก่อนเพื่อจะลง stadium นะ
We drop there! No mistakes!
part แรกนะ ก็หวังว่าจะเป็นตาที่โชคดี เป็นการเปิดซีรีส์นะ Henry Warzone วอลอะไรช่วงนี้ก็พักไปยาวๆเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ลง Warzone ก็ แทบไม่ได้เล่น ปี เอาจริงแต่ผมมีตัวเกมเต็มอยู่แล้ว ว่าแบบเข้าไปเล่นตรงนั้นได้เลย ติดพยายามอย่าลงติดคอมใด
Eliminate all targets in the AO.
ต้องเสียเวลาปีนแล้วมันจะยิงเราได้ เดี๋ยวเรารีบเก็บปืนนะ นี่ ของมีอีกเยอะ นะ รีบค้นนะรีบค้น เพราะว่าตอนนี้จะโล่งนะ ยังไม่มีการปะทะใดๆ เห็นใคร ยังไงเราก็ต้อง stay alert ไว้ตลอด เอาจริง จะบอกว่าครั้งแรกเลยก็ได้นะครับที่มาเล่นคนเดียว ปกติผมจะลงกับเพื่อนตลอด จะเป็นการเปิด part เกมนี้ก็เอาเป็นว่าจะลองดูสักตั้งนะ ว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่า เปิดซีรีส์มันต้องท้าทายหน่อย นะ ผม
There, I'm going.
มาก่อน
Cancel my last.
ก่อนอื่นเลยนะเราต้อง เตรียมก่อนเตรียมพร้อมเลย ดีกว่านี่ครับ โอ้กล้องอินฟราเรดนะไว้จับเป้าศัตรูได้นะ จับเป้าได้ ทีนี้เราต้องไปหารหัสมาเปิด ยังไม่มี การนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเกราะเนี่ยเฮ้ย กล่องถูกเปิดนะ โอ้ต้องมีแน่ๆเลย แล้วเกราะยังไม่มีด้วย หาเกราะโดยด่วนเลยนะ ได้ยินเสียงกล่องข้างบนนะ เป็นเข้าสลิงเก็บ พอเรายังไม่มีเกาะเราก็ ยังไม่รีบบวกนะเพราะว่า มันอาจจะ มีนะแต่เราไม่มีเราจะเสียเปรียบเอาได้นะ เนี่ย ยิงกันแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลย ไม่มีเกาะให้เลย ชิบหายแล้ว ระวงเป็นไงโอเคยังอีกไกลเรายังมีเวลานะ ถ้าไม่มี
Gas is moving.
เขาต้องจบด้วยการที่เราต้องไปซื้อมันนะถ้าเราหาไม่ได้ ฝั่งนู้นกำลังบวกกันเลยเนี่ย เรายังไม่พร้อม ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีปะทะอะไร มันมี sniper แล้วนะ ข้าพเจ้ายังไม่มีหาเหี้ยวอะไรเลย ที่เราอาจจะต้องใช้นะ นี่ก็ที่เดิม แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้เราก็จำเป็นต้องซื้อเนี่ย เดี๋ยวเรา
Vendor here. Get your supplies.
Enemy UAV overhead.
จะเข้าเมืองกันเนี่ย เสียงกล่องได้อยู่ข้างล่างผมไม่เอาแล้วกัน เขากำลังปะทะแถวสถานีดับเพลิงเนี่ยตรงนู้น รีบเลยต้องรีบซื้อกล่องให้พร้อม อย่างเร็วที่สุด แล้วเราก็เข้าใกล้โซนปะทะมากขึ้นเรื่อยๆ โอเคเขาขับผ่านไปเนี่ยหลบทัน โอเค ใส่เกาะให้เรียบร้อยโอเคเรามีตอนนี้เรามีเกาะแล้วเนี่ย เราต้องการปืนที่ดีกว่านี้
Enemy UAV overhead.
สุดยอดเลย ของแรงนะของแรง ได้ของแรงมาเนี่ย สีทองซะด้วย สุดไปเลย ทีนี้ก็ไม่ต้องรีโหลด ได้บ่อยแล้วเพราะมันเป็นแบบ100 นัดทีนี้เราก็ใช้สไนได้เลยนะ ได้เวลาไปหาตีนแล้วครับ มา เขากำลังบวกกันนะ ระวังเอาไว้ให้ดีเนี่ยมันต้องมา แถวนี้
Vendor here. Get your supplies. Cancel my last.
หลังนะ บนตึก อยู่ข้างบน ต้องใช้ sniper นะอย่างนี้ นั่นนะผมเห็นมาแล้วนะ เราต้องส่องขึ้นไป เอาดิ เอาดิสัตว์ จะห้าวกู คิดผิดคนซะแล้ว ห้าวผิดคนซะแล้วสหาย ก็อยู่บนที่สูงแล้วแกจะสู้ข้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ แต่อย่าลืมว่าเรามี sniper นะมันมีแต่ปืนกล
Friendly drop back on the way.
โหลดเอานะผมต้องไปเอา S-Wall นะปืนโหด ถ้าได้มานี่ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ มันแรงด้วยปืน
Gas is closing. Get to the new safe zone.
โอ้ยเหี้ยเราแตกก็แตก อะไร จะสู้กับข้างั้นเหรอ คณามือข้าเลยน้อง เต็มครับตะกี้ ได้ S-Wall มาแล้วเนี่ยแล้วก็ sniper ยำจำเป็น พอถึงวงบีท้ายเกมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งถึงขนาดที่ว่าได้ที่หนึ่งหรอกนะเอาจริงๆ แต่เราคิดไว้เสมอว่าเราต้องทำให้ดีที่สุด นะ มีพวกกัน อยู่นะ เอาจริงๆผมก็มีเงินนะ ทำไมผมไม่ซื้อ UAV
Vendor here. Get your supplies.
ปี
Moving here.
เอาหน่อยแล้วกัน
Disregard last.
น่าจะอยู่ข้างบนนะ เอามันก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยไปนู่นแล้วฮะ มันไปนู่นแล้วครับ
Gas is moving.
มันจะขึ้นตึกหรือเปล่าครับคุณผู้ชม
Moving here.
มาลงตรงนั้นเนี่ย
Mark out, going in.
มีศพด้วยมัน น่าจะคนจริง นั่นไงครับเจอแล้วครับอยู่ข้างในนะ
UAV overhead.
นะเรียบร้อยนะ นี่ครับพลังของ S-Wall นะไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ ต่อให้มันสามารถเปิดก่อน
Moving here. Cancel my last.
ด้วยความแรงของปืนก็สามารถเอาชนะข้าศึกได้นะโอกาสชนะจะมีเยอะขึ้น
Vendor here. Get your supplies.
แม้ว่ามันจะเป็นฝ่ายเปิดก่อน ใน single player ก็โกงนะครับปืนนี้เล่นนี่แบบ เก็บ kill ได้เป็น20สัตว์ เอ้ามันไม่เห็นผมเหรอเฮ้ย เอาจริงๆก็ดีแล้วแหละเพราะผมก็เหลือเกาะขีดเดียว มันไม่เห็นผมเนี่ย
Requesting recon flyover.
ต้องซื้อไว้ก่อน
This is Falcon 3-0.
ของ จำเป็นนะ UAV
Good copy. UAV beginning flyover.
ซื้อไว้2อันเลยอันนี้ผมเช็คก่อนว่าเขามีเงิน เช็คว่ามันไปไหนของมัน ผมว่ามันต้องมี Dead Silence หรือเปล่า หรือมันมีแบบไม่ใช่ Perk Ghost นะ
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
เพราะถ้ามันมี perk เนี้ย เราจะมองไม่เห็นมัน ผมว่ามันก็น่าจะมีแหละเพราะว่ามาอยู่ใกล้แค่นี้ไม่น่าไปไหนได้ไกล แล้ว UAV ดันหาไม่เจอเนี่ยผมว่ามันต้องมีแล้วแหละ ซ้ำ เฮ้ย2ตัวเลยนะเฮ้ย โอ้มันกำลังไฟกันเองนะ รอตามเข้าไปแล้วมีโอกาสก็เข้าไปแจมนะ โอเค มา ข้างหน้ามีการปะทะนะอยู่ข้างหน้า มันน่าจะใช้ sniper ยิงกันเนี่ย ใช่ครับ
Come in, actual. Send recon.
This is Falcon 3-0. Good copy.
ได้ยินเสียงยิงจากแถวนู้น
UAV beginning flyover.
ว่าแล้วมันต้องตั้งเป้าอยู่แถวนู้นแน่ๆเลย ตั้งป้อมอยู่แถวนู้น นี่นะ sniper เดี๋ยวผมจะแอบเข้าไปเข้าหลังมันนะ มันอยู่บนหัวผมนะ
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
ผมว่ามันจะไม่รู้นะ
Gas is closing.
ต้องลุ้นดวงแล้วครับ ตรงนี้
Get to the new safe zone.
มันไม่รู้ครับผม มันก็เป็นกู <laughs> มันไม่รู้ครับเป็นกูสิครับ เสร็จข้าสิครับ รออะไร armor satchel ซะด้วยของนายนี่มันสุดยอดจริงๆ นี่เนี่ย เมื่อคาร์บอยรองเท้าแตะมาลองเล่น Warzone ฮะ นี่ ต้องแบบนี้ ผ่านมาเรายืนเรียงแถวยิงมาเยอะแล้วครั้งนี้เราบู๊บ้าง มันเพิ่งมาทิ้งรถไปแถวนี้เนี่ย เอาเป็นว่าเราเข้าวงก่อนแล้วกัน เข้าไปจะมีจุดให้ซื้ออยู่
Vendor here. Get your supplies.
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็จะเปิด UAV
Come in, actual. Send recon.
ก่อนเนี่ย
This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover.
เช็คไว้ก่อนให้ถี่ถ้วนนะ
Gas is moving.
ว่าระหว่างทางวิ่งจะเจออะไรหรือเปล่า อ๋อแต่มันก็วิ่งกลับไปที่เดิมเนี่ยเพราะว่า <laughs> เราก็มาจากสเตเดียม
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเรามาเราก็ได้หาคิวเข้าไปในเมือง เนี่ย buy station นะ เตรียมเกาะเอาผมซื้อผิดนะ ไม่ได้จะซื้อเกาะทำไมอยู่ผมถึงไปซื้อเกาะเนี่ย ตายจริงซื้อผิด โอ้โอ้โอ้เหี้ยเอเพนนี่ว่า โลกมันจะมีไปแถวน่าจะแถวนู้นแหละ แต่ตอนนี้เราก็เดินเลาะขอบสนามไปก่อน จะมีจุดซื้ออีกก็ตรงนู้น เฮ้ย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  โอเคนะมันขับผ่านเราไปนะ แต่ถ้ามันจอดนี่มันเสร็จนะ เฮ้ยมันจอดครับมันจอดครับ
Contact!
เอาสิครับ มาครับ มัน วิ่งเข้าสนาม
Come in, actual. Send recon.
This is Falcon 3-0.
เฮ้ย
Good copy. UAV beginning flyover.
มันมี perk Ghost วะครับ เราหามันไม่เจอ นั่นไงครับผมเจอมันแล้วครับ
Signs of looting.
ไม่พ้น สายตาข้าหรอก
Be ready for anything.
เจ้าจะพ้น UAV
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
มา แม่งโปโลสกี้ครับโปโลสกี้นะ หายไปแล้วเนี่ย ผมใช้สมาธิก่อนนะต้องหามัน ตัว J12 นะโปโลสกี้เนี่ย เอาจริงว่าตัวมันใหญ่ด้วยแหละมันเห็นง่าย
Gas is moving in.
ตอนนี้ มันวิ่งหายไปแล้ว
New safe zone located.
ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้ตรงนู้นก็มี sniper นะ มันตามเรามา หมดทุกส่วนเลยครับ ดูท่าจะไปไหนไม่ได้ซะแล้ว เฮ้ยโปโลสกี้มาด้านหลัง โอ้ไม่ใช่ไอ้มืดนี่ว่ะ เฮ้ยโปโลสกี้มันหายไปไหนวะ เอาเถอะครับผมว่า ตอนนี้ เนี่ยเราต้องเอารถแล้ว
Gas is moving.
เชี่ยตกใจหมดเลยแม่งล่อหัวกูได้แล้วนะเนี่ย เราต้องวิ่งแล้ว รถคันนั้นก็ติดลมกะจะไปเอาสักหน่อย โหตะกี้ตอนแรกผมนึกว่ามันตายแล้วนะไม่ทันได้ดูเลย ดีนะมันยิงพลาด นึกว่ามันตายแล้วก็จะวิ่งเข้าไปเอารถ แต่ประเด็นที่ผมกลัวก็คือไอ้โปโลสกี้ที่อยู่ข้างในนั่นไงโปโลสกี้อยู่นั่นนะ
Target spotted.
โปโลสกี้แล้ว นั่นนะโปโลสกี้อยู่นั่นครับ
Enemy movement.
ต้องตามล่ามันนะ ก็ตามด้วย โอเคครับ สวยงามครับ รีบเอาของมันรีบเอาของมัน ก๊อปปี้นะ โหลดไว้ ชุบชุบ นี่ sniper โหลดได้พร้อมเนี่ยเดี๋ยวเข้าวงแล้วเนี่ย เฮ้ยข้างบนมีครับ
Target spotted.
มาเดี๋ยวเราจะบวกกับมันเลยนะ โอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งมีคนยิงมาพอดีเลยกะจะเท่สักหน่อยโอ้ยตายแล้ว
Deployment is ready. The window's closing fast.
กะจะเท่สักหน่อยแม่งเหี้ยกับงานนี้เลยแหละ
Gas safe zone located.
เดี๋ยว โอ้โหไม่ทันนะ เสียดาย ได้แค่นี้แหละครับคุณผู้ชม
You were one of 25 remaining.
ผมกะจะเท่สักหน่อยโอ้ตาย
You fought hard out there.
ไม่เป็นไร 8 คิวก็ยังดีครับ part แรกของเราถือว่าเริ่มมาได้ดี
Return to base for debrief.
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับผม